กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กระผมนายอานนท์ ชวาลาวัณย์ผู้ร่วมเสนอร่างพระราชบัญญัติยกเลิกประกาศและคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติและคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตย ความจริงกับผมเตรียมที่จะนำเสนอ รายละเอียดในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการนำทหารเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมแต่เมื่อท่านประธานขอให้รวบรัดกระผมก็มีประเด็นที่จะนำเรียน โดยสรุปดังนี้นะครับ ประการแรกนะครับ เ, เมื่อ มีการยึดอำนาจในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับเพียงสามวันหลังจากนั้นคณะรักษาความสงบแห่งชาติก็ได้ออกคำประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่ สามสิบเจ็ดทับสองห้าห้าเจ็ด กำหนดให้บุคคลพลเรือนที่ถูกดำเนินคดีทางอาญาบางประเภทได้แก่ คดีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาเกี่ยวกับความมั่นคงความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาหมวดพระมหากษัตริย์และความผิดตามประกาศคำสั่งคสช.ต้องมาถูกพิจารณาพิพากษาคดีโดยศาลทหารนะครับโดยเท่าที่ทางกรมพระธรรมนูญ ได้ทำสถิติเอาไว้มีรายงานว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีบุคคลพลเรือนถูกดำเนินคดีในศาลทหารกรุงเทพรวมทั้งหมด สองร้อยสามสิบแปด คดีเป็นจำเลยพลเรือน สามร้อยหกสิบเจ็ด คน ส่วนที่ศาลทหารศาลมณฑลทหารบกหรือศาลทหารในต่างจังหวัด มีรายงานว่า มีบุคคลพลเรือนถูกดำเนินคดีรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า คดีและมีจำเลยที่เป็นพลเรือนถูกดำเนินคดีในศาลทหารรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ คน การนำพลเรือนมาดำเนินคดีในศาลทหาร กับผมมีประเด็นปัญหาที่จะนำเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านสมาชิกสภาทุกท่านดังนี้นะครับประการแรกเลยความไม่พร้อม ศาลทหารไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในการพิจารณาพิพากษาคดีบุคคลพลเรือนในจำนวนมากที่เกิดขึ้นในเวลาพร้อมๆกัน ศาลทหารจึงไม่มีความพร้อมทั้งในแง่ของบุคลากร ในด้านการธุรการรวมถึงความรู้ความเชี่ยวชาญของตุลาการศาลทหารที่จะต้องมาพิจารณาพิพากษาคดีบุคคลพลเรือนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคดีเกี่ยวกับการเมืองที่มีความซับซ้อน ซึ่งต่างจากการพิจารณาคดีของ เอ่อคดีที่เป็นคดีของทหารทั่วๆไป ในเรื่องของความไม่พร้อมนะครับการพิจารณาคดีในศาลทหารเป็นการพิจารณาคดีแบบนัดไม่ต่อเนื่อง ดังนั้นเราจึงมีกรณีที่บุคคลพลเรือนบางส่วน ถูกดำเนินคดีแม้เป็นคดีที่ข้อเท็จจริงทางคดี ไม่ซับซ้อนและศาลยุติธรรมตามปกติน่าจะพิจารณาเสร็จสิ้นได้ภายในระยะเวลาไม่นานหรือไม่เกินหนึ่งปีแต่ปรากฏว่าบุคคลเหล่านั้นเมื่อไปถูกพิจารณาพิพากษาในศาลทหารการพิจารณาคดีกลับใช้เวลายืดเยื้อยาวนานจนทำให้จำเลยพลเรือนบางส่วนตัดสินใจยอมรับสารภาพเพียงเพื่อให้คดีของตัวเองยุติโดยเร็วนะครับ นอกจากนี้นะครับศาลทหารก็ไม่ได้มีครอบคลุมทุกจังหวัดในประเทศ จึงมีกรณีที่บุคคลพลเรือนต้องเดินทางข้ามจังหวัดเพื่อไปเข้าสู่กระบวนการพิจารณาคดี ก็จะเป็นการเป็นการสร้างความเดือดร้อนเกินจำเป็น ประเด็นปัญหาประการที่สองนะครับก็เป็นความเคลือบแคลงต่อตัว ศาลทหารเองนะครับเพราะเราปฏิเสธไม่ได้ว่า มีคดีของบุคคลพลเรือนบางประเทศที่มาจากการออกมารณรงค์ต่อต้านคสช.ซึ่งเป็นทหารบุคคลเหล่านั้นบางส่วนถูกทหารจับกุม ถูกนำตัวไปสอบสวนในค่ายทหารในกระบวนการที่เรียกว่าปรับทัศนคติ จากนั้นก็ถูกนำมาพิจารณาคดีและพิพากษาโดยตุลาการศาลทหาร ซึ่งก็มีปัญหาในเชิงหลักการว่า ถ้าเช่นนั้นศาลทหารซึ่งก็เป็นทหารเนี่ยจะมีความเป็นกลางหรือไม่เมื่อต้องมาพิจารณาคดีบุคคลที่ออกมาชุมนุมต่อต้านทหารหรือคสช.ประการที่สามซึ่งผมคิดว่าเป็นประเด็นสำคัญเลยนะครับ ท่านประธานครับ ประเทศไทยมีอำนาจตุลาการมีศาลสถิตยุติธรรมที่ปฏิบัติหน้าที่โดยปกติอยู่แล้ว จึงมีคำถามสำคัญว่าในเวลาที่คสช.ได้ทำการยึดอำนาจ กระบวนการยุติธรรมหรือศาลสถิตยุติธรรมของประเทศเรานั้นมีปัญหา มีความไม่พร้อมแต่ประการใดเหตุใดจึงต้องนำทหารมาเป็นผู้พิจารณาคดีบุคคลพลเรือน ประเด็นปัญหาประการต่อมา มีประกาศคำสั่งคสช.อย่างน้อยสองฉบับที่ให้อำนาจเจ้าหน้าที่ทหารเข้ามามีส่วนในกระบวนการยุติธรรม ได้แก่คำสั่งหัวหน้าคสช.ฉบับที่ สามทับสองห้าห้าแปด ซึ่งให้อำนาจเจ้าหน้าที่ทหารสามารถจับกุมตัวบุคคลที่กระทำความผิดในคดีอาญาบางประเภทซึ่งหน้ารวมถึงสามารถเรียกตัวบุคคล ที่แม้จะยังไม่ถูกดำเนินคดีอาญาหรือถูกหมายเรียกตามปกติ ก็สามารถเอาตัวบุคคลดังกล่าวไปควบคุมตัวในศาลในค่ายทหารหรือสถานที่คุมขังอื่นซึ่งไม่ใช่สถานีตำรวจ หรือเรือนจำได้ เคยเคยมีกรณีนะครับท่านประธานที่มีผู้ถูกควบคุมตัวด้วยอำนาจพิเศษเหล่านี้บางส่วนออกมาเปิดเผยว่าระหว่างการถูกควบคุมตัวเจ้าหน้าที่ทหารมีการนำพวกเขาไปใส่รถและมีการเอาถุงคลุมหัวหรือมีการปิดตาเพื่อไม่ให้ทราบว่าถูกนำตัวไปที่ใด การควบคุมตัวในลักษณะนี้ลักษณะนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าย่อมทำให้เกิดความกลัวความไม่มั่นใจต่อสวัสดิภาพในเนื้อตัวร่างกายของตัวเอง และเป็นที่น่าเศร้าครับท่านประธานครับ ที่ก็มีท่านสมาชิกบางท่านในรัฐสภาแห่งนี้ที่เคยถูกควบคุมตัวด้วยกระบวนการดังกล่าวเช่นกัน คำสั่งหัวหน้าคสช.ฉบับที่ สามทับสองห้าห้าแปด ไม่ได้ถูกยกเลิกไปเมื่อคสช.กำลังจะพ้นจากอำนาจ เช่นเดียวกันกับคำสั่งหัวหน้าคสช.ฉบับที่ สิบสามทับสองห้าห้าเก้า ที่ออกมาเพื่อให้ ควบเจ้าหน้าที่ทหารมีอำนาจอำนาจในการควบคุมตัวบุคคล ที่เกี่ยวข้องในส่วนของการเป็นผู้มีอิทธิพลหรือเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดหรือเกี่ยวกับ การพนันก็ดี มีอำนาจในการควบคุมตัวไปสอบสวนเจ็ดวันโดยไม่ต้องตั้งข้อกล่าวหาคำสั่งทั้งสองฉบับนี้แม้ในปัจจุบันจะไม่มีรายงานว่ามีการบังคับใช้หรือมีการอ้างอำนาจนี้อยู่แล้วแต่ก็ยังไม่ถูกถูกยกเลิกในทางกฎหมายจึงต้องถือว่าคำสั่งทั้งสองฉบับยังมีผลบังคับอยู่ สุดท้ายครับท่านประธานครับผมอยากจะกราบเรียน ท่านประธานว่า เหตุผลสำคัญนะครับที่ภาคประชาชนได้ร่วมกันเสนอร่างกฎหมายฉบับนี้ ต่อรัฐสภาแห่งต่อสภาผู้แทนราษฎรอันทรงเกียรติแห่งนี้ เป็นเพราะเราต้องการยืนยันหลักการว่ากฎหมายที่จะนำมาใช้ปกครองประเทศต้องออกโดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นตัวแทนของปวงชนเท่านั้นมิใช่ออกโดยคณะบุคคลที่เข้าสู่อำนาจโดยวิถีทางที่ไม่ได้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญหรือตามระบอบประชาธิปไตย ท่านประธานครับกระผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสภาผู้แทนราษฎรในฐานะผู้ใช้อำนาจอธิปไตยที่มีความยึดโยงกับประชาชนโดยตรงจะได้รับหลักการร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ไปก่อนเพื่อเป็นการประกาศเจตนารมณ์ว่าสภาผู้แทนราษฎรในฐานะผู้แทนของปวงชนจะไม่ยอมรับว่าประกาศหรือคำสั่งของผู้ที่เข้าสู่ในอำนาจด้วยวิถีทางที่ไม่ได้เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตย เป็นกฎหมายที่ชอบธรรมอันจะเป็นก้าวแรก ที่จะพาประเทศ ออกไปจากวังวนแห่งการรัฐประหารส่วนการปรับแก้ไขร่างกฎหมายในรายละเอียด กระผม และ ผู้ร่วมเสนอร่างกฎหมายฉบับนี้ทุกคนเชื่อว่าจะสามารถดำเนินการได้ในขั้นตอนต่อไปครับขอบคุณครับ